สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย ความลับที่คนอ่านหนังสือเท่านั้นจะรู้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมิ้นนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง ความลับที่คนอ่านหนังสือเท่านั้นจะรู้นะคะ เขียนโดยคุณทากาชิไซโตะ เขานะคะเป็นศาสตราจารย์คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยเมจิ เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านการศึกษาทฤษฎีกายภาพและการสื่อสาร เป็นนักเขียนติดอันดับขายดี และนักวิชาการที่ปรากฏตัวในสื่อต่างๆมากมายค่ะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าทำไมบางคนถึงชอบอ่านหนังสือนักหนังสือนะ หนังสือมันมีอะไรดีนะคะ เล่มนี้นะคะก็จะเปิดเผยความลับเท่านั้นที่คนอ่านหนังสือจะรู้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะคะ ก็ลองตามไปฟังกันได้เลยค่ะ โดยคอนเซปต์หลักๆในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม คำถามหลักๆ คือ why what และ how why คือทำไมต้องอ่านหนังสือ what คืออะไรคือความละเอียดลึกซึ้ง และ how คือวิธีอ่านหนังสือให้เข้าใจลึกซึ้งกว่าเดิมค่ะ มาเริ่มกันที่ why ทำไมต้องอ่านหนังสือ ทำไมต้องอ่านหนังสือใช่ไหมคะ เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้นะ เขาบอกไว้ว่าการอ่านหนังสือค่ะ จะช่วยขยายขอบเขตความรู้ ความคิดและทัศนคติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ แต่จะขยายขอบเขตความรู้ความคิดและทัศนคติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอย่างไร เดี๋ยวจะมีเฉลยในคำถามข้อที่สามก็คือ how ค่ะ และคำถามข้อที่สอง what อะไรคือความละเอียดลึกซึ้ง ความละเอียดลึกซึ้งในที่นี้นะคะ คือการที่เพื่อนๆนะคะ อ่านหนังสือแล้วนำไปใช้ มันก็จะเกิดความละเอียดลึกซึ้ง ลองนึกดูนะ ถ้าเราเอาแต่อ่าน อ่าน อ่าน มันคือ input อย่างเดียวใช่ไหมคะ อ่านไปเลยเป็นสิบเล่ม แต่ว่าไม่เคยนำความรู้ที่ได้นั้นนะ นำไปใช้ก็คือ output มันก็จะไม่เกิดการเรียนรู้แล้วก็การเข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้งอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าถ้าเราอ่านแล้วเรานำไปใช้ มันก็จะเกิดการเรียนรู้ที่เป็นความละเอียดลึกซึ้งนั่นเองค่ะ และคำถามสุดท้าย how วิธีอ่านหนังสือให้เข้าใจลึกซึ้งกว่าเดิม วิธีอ่านหนังสือให้เข้าใจลึกซึ้งกว่าเดิมนะคะ จะช่วยเพิ่มพลังความคิด เพิ่มความรู้ ทำให้วิสัยทัศน์ลึกขึ้น ทำให้เข้าใจชีวิต และทำให้อ่านหนังสือที่อ่านยากได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ การเพิ่มพลังความคิดนะคะ ก็คือเวลาอ่านหนังสือค่ะ ก็จะต้องอ่านแบบคิดแล้วก็วิเคราะห์ ควรจะมีความรู้สึกร่วมกับผู้เขียนว่าเขาต้องการสื่ออะไร แล้วก็ทุกครั้งหลังจากที่อ่านก็ควรจะเขียนความประทับใจอะค่ะ ต่อสิ่งที่อ่านลงในสมุดโน้ตเล็กๆก็ได้ว่าพออ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วเรารู้สึกยังไงนะคะ ส่วนการเพิ่มความรู้ก็คือเมื่ออ่านแล้วอะค่ะ ก็เชื่อมโยงแล้วก็นำความรู้ไปใช้เหมือนที่มิ้นบอกในคำถาม what อะนะคะ แล้วก็อีกวิธีก็คืออ่านแนวเดียวกันหลายเล่มมันจะทำให้เรารู้ลึกด้านนั้นจริงๆอะค่ะ เช่นถ้าเราต้องการรู้ประโยชน์ของการออกกำลังกาย เราก็ไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับการออกกำลังกายมาสักห้าเล่มอย่างเงี้ย แล้วก็อ่านไปเลย เราจะรู้ลึกเรื่องนั้นมากๆ อีกวิธีก็คืออ่านหนังสือขายดีค่ะ เพราะว่ามันจะเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันว่า เออ topic เนี้ยกำลังเป็นที่สนใจของนักอ่านอยู่ และวิสัยทัศน์นะคะ ก็คือวิสัยทัศน์อะค่ะ คือมุมมองความคิดที่เติบโตมาจากการเรียนรู้ หมายถึงว่าการอ่านหนังสือค่ะ จะทำให้เรามีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้น เพราะว่าเวลาเราอ่านหนังสือแล้วเนี่ย ทุกครั้งหลังจากเราอ่านจบหนึ่งเล่ม เราจะได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นในหนึ่งเรื่อง คือเรื่องที่เราอ่านนะคะ มันทำให้เราเติบโตแล้วก็เรียนรู้มากขึ้น ส่วนชีวิตนะคะ ชีวิตคือถ้าหนังสือที่บ่งบอกเกี่ยวกับชีวิตอะค่ะ ก็จะเป็นการอ่านวรรณกรรม เพราะว่าวรรณกรรมอะมันจะมีตัวละครใช่ไหมคะ แล้วพอเราอ่านวรรณกรรมเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจชีวิตของตัวละคร ว่าตัวละครแต่ละตัวค่ะ มี background ชีวิตยังไงทำไมเขาถึงทำสิ่งที่เขากระทำอยู่ และอันสุดท้ายคือการอ่านหนังสือที่อ่านยาก อ่านหนังสือที่อ่านยากนะคะ ก็มินเคยอ่านเนาะมันมันจะใช้เวลามากกว่าอ่านหนังสือที่อ่านง่ายๆอะค่ะ อาจจะเป็นหนังสือที่หนาหรืออาจจะเป็นหนังสือที่ใช้คำศัพท์ที่เข้าใจยากอะไรเงี้ยซึ่งอ่านอ่านหนังสือที่ยากนะคะ จะช่วยฝึกสมาธิ แล้วก็ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ลองอ่านไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าใจดูเนาะ การอ่านหนังสือคือความสุขที่สามารถสัมผัสได้เฉพาะผู้ที่เกิดในเผ่าพันธุ์มนุษย์เท่านั้น สรุปความลับที่คนอ่านหนังสือเท่านั้นจะรู้ สรุปแล้วนะคะ คนที่อ่านหนังสือเขาจะมีขอบเขตความรู้ความคิดและทัศนคติที่กว้างและละเอียดลึกซึ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งก็ต้องอาศัยการอ่านแล้วคิดตามไปด้วย รวมถึงการนำความรู้ที่ได้ไปใช้จริงนั่นเอง หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย